นี่คือบรรยากาศสดๆจาก ลานหน้าพระรูปร.5 สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเราชมรอบ2ติดต่อกันไปเลยนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างนักชกไทยครับคือ Superbon ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับมวยจากควนขนุนพัทลุงเที่ยวนี้เจอตัวใหญ่ครับ Superbon เจอกับอิหร่านนะครับน่าคิดครับ Tofan Zarafsoon ครับที่ใช้กำปั้นนะครับ เผด็จศึกคู่ชกมาครับ นักชกจากบราซิลครับแพ้หมัด รอบที่2
โอ้โหมาชมเกมการชกในเรียกว่าคู่ที่5นะครับแต่ว่าเป็นคู่แรกของรอบที่2ซึ่งผู้ชนะคู่นี้เนี่ยจะตีตั๋วเข้าไปสู่คู่ชิงชนะเลิศเลยทีเดียวจะมีเงินรางวัลขั้นต้นอย่างน้อยนะครับ 200,000 บาทแล้วถ้าเกิดผู้ชิงชนะอีกก็จะได้อีก 300,000 บาทนะครับสำหรับ
ท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่านักชกไทย Superbon นั้นเล็กกว่าบางกว่าแล้วก็เห็นเลยนะครับเพราะว่าอิหร่าน Tofan Zarafsoon นั้นหมัดน่ากลัวมากครับออกเมื่อไหร่นั้นเสียวไส้เมื่อนั้นนะครับ
มาดูของเรานี่จะซ้ายอีกหรือเปล่า Superbon วันนี้รางวัลเยอะเลยจากทิฟฟี่แอนตาซินด้วยแล้วก็ Toyota เคมอเตอร์โชว์รูม21 แห่งคุณวิเชียรนะครับสมภพโรจน์แล้วก็ โอ้ยเตะตัดล่างล้มไปแล้วนะครับ Superbon
โอ้โห เราเตะซ้ายครับอิหร่านเตะตัดข้างล่างครับเราเสียหลัก เตะโดนนะไม่เท่าไหร่ครับแต่กำปั้นไม่จำเป็นอย่าให้โดนครับ ดูครับว่าซุ้มจากควนขนุนพัทลุงนั้นเตรียมแผนแก้หมัดเด็ดจากอิหร่านแบบไหนครับ
ปกติเจ้าถิ่นนะครับ Superbon นี่จะเป็นประเภทสุดยอดมวยเข่านะครับแต่ว่าวันนี้ต้องดูการแก้เกมของทีมงาน
โอ้ยเตะ ไล่เตะไล่เตะแล้ว Superbon เตะแล้วเตะแล้วเอ้า อิหร่านเก่งหมัดแล้วนะครับเก่งหมัด
ก็วัดกันแล้วครับอาวุธหลักๆหมัดนั้น นักชกจากอิหร่านครับตาแข้งนั้นก็เชื่อเหลือเกินว่า Superbon จะต้องใช้แล้วก็ใช้อย่างมากด้วย
วันนี้ทั้งสมกะหรี่ทั้งกุจับตราไปฟันคู่ด้วยกรดไหลย้อนอะโมจินเยลบริษัทมิลลิเมตรจำกัดน้ำผึ้งเวชพงศ์นะครับเอามีกลับหลังด้วยเหรอมีกลับหลังด้วยมีกลับหลังด้วยเหรอ โอ้โหใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปที่หัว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 หัวร้อนหัวร้อนโอ
โอ้ โห
้
ดูครับ Superbon ครับโชว์ศอกครับเมื่อสักครู่
โอ แตกไม่แตกแตกไม่แตกโอ้หมดยกซะก่อน
ห มดยกก่อนครับหมด ภาพช้านะครับดูครับโอ้โหดูจังหวะนี้ครับ ดู Superbon นะครับปรีเข้าไปเลยครับได้จังหวะแล้ว พอเข้าเชือกอัดด้วยศอกครับศอกสั้นครับ1 2 3ครับ4ครับ5มาเจอเข้าไปครึ่งโหลครับนักชกจากอิหร่านเดินเข้ามุมแบบงงๆไปเลยครับ ขอบคุณบริษัทน้ำมันปิโตรเลียมไทยจำกัดน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สเตรท 4T คุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์บริษัทบางกอกโอโต้พาร์ทจำกัดลูกหมากช่วงล่างรถยนต์ตราหัวม้า BKP และช็อคอัมพารากอน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าและบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
โอ้โหถีบเข้าไปแล้ว ระวังศอกโดนถีบเข้าไปแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณเฉลิมชัย โอ้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วต้องขอบคุณนะครับคุณเฉลิมชัยสันติพราภพเจ้าของโรงแรมหาดใหญ่ฮอลิเดย์แล้วก็คุณกฤษดาอับดุลลอฮ์หรือว่าเปเล่หาดใหญ่ด้วยนะครับ
เข้าไม่ถึงนะครับ Tofan Zarafsoon ครับจากอิหร่านเข้าไปก็เจอแข้งขวา
โดนศอกข้างใน
เข้าไปก็เจอลูกถีบยันออกมา
เอาโอ้โหเอามั่ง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  กะพาหมากโดนยอดหน้าเลยเอาปังปัง
โอ้โหต่อยยังน่ากลัวครับจังหวะต่อยของ Zarafsoon
อ้าวเอาไงกัน
นับเลยนะครับ
อ้าวฟ้องกรรมการแล้ว
ไม่ทราบเป็นอะไรครับ
แตกก็เปล่าแตกก็เปล่าแตกแตกแตกคุณหมอ
เกิดอะไรขึ้นครับหรือว่าแตก พบแพทย์
โอ้แพทย์
แตกแล้วครับ ตรงไหน จบแล้วป่ะครับ
จบเลย
จบเลยครับไม่เอาเลยครับ โอ้ตาซ้ายหรือเปล่าครับพักเดี๋ยวนะครับพักเดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมาชมภาพช้าเลยครับ ดูครับระวังมากครับ นักชกจากอิหร่าน ระวังศอกครับแต่ว่า Superbon ก็ใช้ศอกได้ดีแล้วก็อาวุธยาวๆคือแข้งนะครับท้ายที่สุดแล้วก็แตกนะครับอิหร่านยอมเลยครับ Superbon ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับเข้ารอบไปแล้วครับรอชิงชนะเลิศนะครับ พักสักครู่ครับ